ครับทีมงานช่างโอทีมงานพระอ้อมนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำ อีกหลังหนึ่งครับตอนนี้ขึ้นเป็นโครงหลังคา2ชั้น นะครับ2ระดับนะครับ ใครฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับตอนนี้อยู่เริ่มเยอะแล้วก็ ที่คลอง3ก็ติดตามกันเยอะนะครับก็บอกแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีส่วนลดนะครับทีมงานช่างโอคุณภาพนะครับสีโทนแต่งานคุณภาพนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายที่แบบ เยอะคนแล้วงานด้อยนะงานเร็วงานดีงานคุณภาพของเรานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ฮะตอนนี้ก็เป็นการที่เริ่มทำ เราจะอัปเดตเรื่อยๆนะฮะนี่คือ วันแรกในการทำแล้วเราก็จะดูว่าขึ้นโครงเสร็จอะไรเสร็จจะเป็นยังไงฮะ นะครับหลังคา2ระดับนะครับ มาดูนะครับว่าจะออกมาแล้วจะเป็นสภาพเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเคนะครับ